ภาพมุมสูงปริมาณน้ำหลายหมู่บ้านในจังหวัดนครราชสีมาถูกน้ำท่วมถนนนาข้าวเสียหายนะคะสาเหตุเพราะว่าเขื่อนพิมายยังคงเร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำมูลล่าสุดนะคะมวลน้ำที่ผลักดันลงมาท้ายเขื่อนพิมายได้ไหลเข้าสู่พื้นที่ตำบลประสุขอำเภอชุมพวงแล้วซึ่งอำเภอชุมพวงเป็นพื้นที่รับน้ำทั้งจากลำน้ำลำน้ำมาดในอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์และรับน้ำจากลำน้ำมูลในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจึงทำให้มวลน้ำจากลำน้ำทั้งสองสายไหลมาบรรจบรวมกันส่งผลให้นาข้าวนับพันไร่ของเกษตรกรในตำบลประสุขอำเภอชุมพวงซึ่งอยู่ติดกับลำน้ำมูลและลำน้ำมากถูกมวลน้ำจำนวนมากไหลล้นตลิ่งท่วมสูงกว่า ห้าสิบเซนติเมตรแล้วไหลหลากไปท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านในตำบลประสุขเป็นระยะทางสามร้อยเมตรทำให้รถเล็กสัญจรผ่านไปมาได้อย่างยากลำบากนั่นเองค่ะ ขณะที่ชาวนาบ้านดอนเข้าตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะก็เริ่มมีลมกระโชกแรงค่ะทำให้ต้นข้าวนะคะที่เป็นข้าวนาปีใกล้จะเก็บเกี่ยวนะคะถูกลมนะคะพัดล้มทับนะคะเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะทางด้านของนายประเสริฐเทพเกาะบอกว่าขณะนี้เร่งให้รถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวแต่ก็พบว่าบางคนไม่รับงานเกี่ยวข้าวค่ะเพราะว่าต้องใช้เวลาเกี่ยวนานกว่าต้นข้าวนะคะที่เกี่ยวแบบยืนต้นตรงปกติแล้วรถเกี่ยวข้าวจะรับจ้างเกี่ยวข้าวไร่ละห้าร้อยบาทแต่หากนาแปลงไหนต้นข้าวล้มก็จะคิดราคาเพิ่มหรือบอกปัดไม่รับจ้างเกี่ยวข้าวเลยก็มีซึ่งปีนี้คุณประเสริฐลงทุนปลูกข้าวนาปีจำนวนหกสิบห้าไร่กำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนาปีแล้วแต่ว่ากลับมาโดนลมกระโชกแรงต้นข้าวล้มนะคะเกือบทั้งหมดจึงได้รับความเดือดร้อนต้องอาศัยว่าจ้างแรงงานคนมาเกี่ยวแทนแต่ก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายค่ะทางด้านของแรงงานสูงมากขึ้นกว่าการจ้างรถเกี่ยวตอนนี้ชาวนาหลายคนในอำเภอพิมายได้รับผลกระทบต่อเนื่องขณะเดียวกันในช่วงตอนค่ำนะคะก็จะมีอุณหภูมิลดลงนะคะซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ